สวัสดีครับคุณผู้ชมช่วงนี้ครับ True Sport สองนำคุณผู้ชมมาที่สนามกีฬายิมเนเซียมสองนะครับมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีครับ จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับเพื่อจะมาชมศึก MEA ฟุตซอลไทยลีกสองพันยี่สิบห้าครับวันนี้เป็นเกมคู่ระหว่างเจ้าถิ่นสุราษฎร์ธานีพบกับแบล็คเพิร์ลยูไนเต็ดนะครับ กรรมการส่งสารเป่าเริ่มเกมแล้วครับ ครึ่งแรกเจ้าบ้านนั้นอยู่ทางซ้ายมือของคุณผู้ชมนะครับสุราษฎร์ธานีแบล็คเพิร์ลเป็นฝ่ายครองบอลอยู่ครับ บอลมาที่รัตนชัย ให้มาหน้าเขตโทษไม่ถึงครับจะเปิดมาให้สราวุธโดนโต้ยิงไกลเลยครับมาแล้วซ้ำอีกทีตรงนี้โอ้โหลวนโกเมสโดนทำฟาวล์ซะแล้วครับ
อืม ตรงนี้มีมีโอกาสเสี่ยง โอ้แต่ เหมือนจะมีผู้เล่นของแบล็คเพิร์ลเนี่ยเข้ามาช่วยสกัดหนึ่งคนนะครับอาจจะจากเหลืองเป็นอ่าจากแดงเป็นเหลืองได้
ครับ
เลือกยิงไกลเลยครับ แล้วอรุณรับไม่ดีแล้วแต่ ผู้ตัดสินให้ฟาวล์อืม ถ้าไม่มี คนที่เข้ามาเป็นจรุนเดชอ่าเป็นจุตินันท์นะครับรักษาทรัพย์ถ้าจุตินันท์
ครับ
จากภาพช้าที่เกิดขึ้นนะครับนี่ตรงนี้มี contact กันจริงครับอ่าอาจจะถ้าดูตรงนี้ก็อาจจะดูหลายเหตุการณ์ครับว่าโดนไม่โดนแล้วก็เป็นแดงหรือเป็นเหลืองด้วยนะครับ
ครับ ครับ
อย่างที่บอกครับมีจุตินันท์เนี่ยเข้ามา challenge อีกหนึ่งคนนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสจะเป็นแดงอาจจะน้อยครับ โอ้แดงครับแบบนี้ อือหือ โอ้ในภาพช้าเห็นเห็นจุตินันท์ยกเลิกเหลืองครับนั่นแหละครับยกเลิกเหลืองแดงเลยครับ โอ้โห คือแบบนี้แปลว่าผู้ตัดสินมองว่าต่อให้ มีจุตินันท์ก็ตามถ้าลวนไม่ล้มเนี่ยลวนมีโอกาสถึงก่อนครับ
เอกวุฒิข้ามหลอกมาเอาครับตัวหลังง้างแล้วใส่เลยครับโอ้โหเป็นประตูขึ้นนำครับของทางสุราษฎร์ธานีครับ
อืม
สหรัฐพันดีนะครับเข้าข้อเต็มๆเลยครับเท้าขวา
หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับโอ้ก็จากจังหวะที่ ได้ลูกฟรีคิกตรงนี้ก็ทำประตูได้สำเร็จเลยล่ะครับนี่ครับข้ามหลอกดึงแล้วสารัตมายิงเรียบร้อยเลยครับโอ้โห ประตูอย่างสุริวิทย์ไม่มีทางเซฟครับลูกนี้ หนึ่งศูนย์ครับ
ปล่อยครับคู่นี้ฟอสลินยาโยกโยกแล้วหาช่องเข้าซ้ายมีโอกาสยิงโอ้โหต้องปัดครับมาเกือบไปครับประวิตรซินโซครับ
โอ้โหนี่นะครับ พอสเนีย หาจังหวะหยิบได้ครับ
หนัดคืนตัวหลังครับยังไงครับชุตินันชุตินันให้มาตรงนี้แล้วตะเลาเติมตะเลาเข้าซ้ายครับโอ้โหยิงมายังยืนป้องกันไว้ได้ครับประวิตรไม่ต้องใช้มือเลยครับเอาเรียกว่าตัวนี้ชนไว้เลยครับชนบอลไปก่อน จุตินันครับ kick in ไหลมาตรงนี้เข้าซ้ายครับมาฟอสลินยาโอ้โหแต่ว่าเซฟสวยเลยนะครับทางประวิตรครับ ยกมาโอ้โหยกสวยแล้วยิงเลยครับมาตาลาซินวาครับต้องรีบหุบแขนก่อนเลยครับลูกยิงของสารัตครับ
ดี
นี้ธดาวิ่งมาซัดเลยครับโอ้โหติดเซฟศิรวิทย์จะซ้ำลวนโกเมสบอลปลิ้นมาโอ้โหไม่มีโอกาสครับตรงนั้น
อืมพยายามจะฟ้องเอาเตะมุมด้วยก็
ดู โยกหาช่องหนีธดามาได้หนีมาสองแล้วยิงโอ้โหไปติดเซฟของประวิตรอีกแล้วครับมาต้องเตะทิ้งลงไปก่อนนะครับทางธดา ลินยา เจอกับโลนโกเมสคอสลินยาเปิดยัดมาโอ้โหตีเสมอสำเร็จครับ สวยงามเลยครับประตูนี้ของทางแบล็คเพิร์ลยูไนเต็ดครับ
นี่ครับบอลอยู่ที่คอสเซลินยาแล้วมันสร้างความแตกต่างแนวซิของเขาเลยครับดูครับเปิดเข้ามาตรงกลางโอ้โหสอดขึ้นมาสวยเลยครับ อัศดาวุฒิแจ้งโคตรครับยิงตีเสมอให้กับแบ็คเพร์ลเป็นหนึ่งต่อหนึ่ง นี่ครับดูครับ ดึงความสนใจได้แล้วเปิดตัดมา
ครับ ซ้ายมีเพื่อนขยับอยู่เอาครับหลบมาได้แล้วมาธนวัฒน์โอ้โหยกมาชนคานซ้ำไม่ได้อีกครับตรงนี้ทางธีรพัฒน์ครับ
โอ้ลูกยกของ ธนวัฒน์ยังไม่เข้าเป้าเท่าไหร่
ครับ ตลาซินวาเข้าซ้ายครับยิงโอ้โหลูกนี้เอาชนเสาชนเสาแล้วมาบอลมันกระดอนกลับมาไม่ให้ได้ซ้ำซะด้วยนะครับไปหยุดอยู่ตรงนั้นครับบอลหาเล่นครับสุดท้ายยิงไปติดธดาบอลก็ฉอกออกมาศิรวิทย์แต่ว่าไม่ทันครับหมดเวลาในครึ่งแรกไปแล้วครับ
อืม โอ้เป็นครึ่งแรกที่สนุกทีเดียวนะครับ พยายามจะหาจังหวะยิงเพื่อจะลุ้นประตูขึ้นนำสุดท้ายก็ยังไม่ได้นะครับครึ่งแรกเสมอหนึ่งต่อหนึ่งโอกาสจบครับ
สารัตให้ลวนโกเมสเข้าขวาไม่ยิงเงื้อนะครับเงื้อแต่ว่าไม่ยิงครับ ไปเล่นช้าช้าแล้วว่าพอพูดถึงปุ๊บแกม้วนกลับมายิงด้วยซ้ายแทนครับจังหวะนี้ครับ อืมธดาโดนตัดมาได้เอาแล้วครับจุตินันไม่ลงแล้วแต่มาข้อสัญญาไหลมาตรงนี้ครับโอ้โหใช้เหลี่ยมพลิกก็ต้องบอกว่าใช้ความสามารถเฉพาะตัวนะครับเอาตัวชนบอลเข้าไปเลยครับ
โอ้โหเนี่ยครับการเสียบอลกลางทางของธาดาครับโดนลงโทษเลยครับ ตัดได้แล้วก็ลุยขึ้นมาเลือกจ่ายจังหวะแรกให้คอสเซนยา นี่ครับดูจังหวะไหลไปคอสเซนยาตบกลับมาตรงนี้ตาลาวครับไป tap in ด้วยซ้ายเข้าไป
นี่ครับให้บอลแล้วตรงนี้ธดาไม่ผ่านอีกแล้วครับโดนไหลมาพิชยุทธโอ้โหเปิดมาลูกนี้แต่ว่าจุตินันยิงนะครับมาใกล้เคียงเลยครับ
อืม โอ้ไหลให้ยิงเน้นๆเลย
จะสวนนะครับสามารถเลือกซ้ายครับโจเซฟขวาของโจเซฟยิงมาแต่ว่าบอลลูกนี้มันไม่เข้ากรอบครับ
อืมเพื่อ
กลับมาเป็นบอลของสุราษฎร์ใหม่ครับลวน คนเดียวลวนไหลมาสวยครับตรงนี้เอกวุฒิยิงเลยครับมุมแคบแต่ว่ามามุมมันน้อยแล้วนะครับ
อืมให้
ไล่บี้นะครับแล้วตรงนี้เคลียร์มาครับมาติดทางตะลาวซินวาตะลาวซินวายกมาแล้วยังไงครับจุตินันจะคืนตะลาวมาบอลมันพันอยู่ตรงนั้นครับโอ้โหสุดท้ายได้จิ้มแต่ว่าไม่ตรงกรอบนะครับมีสามารถบังไว้อยู่ด้วยครับ
จังหวะที่คืนกลับมาตรงนี้แต่เรายิงจังหวะแรกติดเซฟครับอีกทีหนึ่งบังไม่มิดครับแย่ได้แต่ว่าไม่เข้ากรอบ
บังไว้ได้นะครับสามารถแล้วบอลเปิดขึ้นหน้ามาตรงนี้พักได้พักได้เติมยิงโอ้โหเดชนรงค์แล้วจะเข้าไปซ้ำเดชนรงค์มาหาบอลไม่เจอครับโอ้โหเกือบไปครับทางสุราษฎร์เกือบจะได้ลุ้นตีเสมอ
เซฟครับดูครับธาดาสกิดสวยครับแล้วยิงจังหวะเดียวเลยครับ โอ้แต่ยังเซฟไม่ได้
นอกเขตมาดึงหลอกเดชนรงค์ไปเองครับศิรวิทย์ยังได้อยู่ศิรวิทย์คลองบอลให้มาตรงนี้พลิกสวยครับโอ้โหยิงชนคานไม่ได้จุลเดชซ้ำอีกทีหนึ่งโอ้โห ล้มตัวยิงตรงนี้แล้วก็ยังไม่ได้อีกอยู่ดีครับมารับ
ทั้งคานทั้งเสาที่เกมนี้แบ็คเพร์ลสี่ครั้งแล้วนะครับโอ้โห
ครับ
ยังไม่ได้สามหนึ่งนาทีนะครับ
ประวิทย์ขว้างออกมาครับลวนพักได้พักได้เพื่อนอ้อมหลังมาเข้าซ้ายยิงโอ้โหเกือบไปครับมาลวนโกเมสครับนึกว่าเสียบมุมเข้าไปแล้วครับ
พยายามจะฟ้องว่าฉลับพระผู้สินปัดมือบอกไม่ครับ
ตาลาวซินวานะครับดักได้ครองบอลครับตาลาวซินวาหมดเวลาการแข่งขันไปครับ
โอ้โหเป็นเกมที่สนุกสุดมันเลยแหละครับแต่ว่า จบที่สุราษฎร์ธานีครับแพ้ให้กับแบล็คเพิร์ลไปหนึ่งประตูต่อสองนะ